ทุกคนที่เกิดมาต่างก็มีความฝันกันทั้งนั้น แต่ก็จะแตกต่างกันไปตามวัยและกาลเวลา สำหรับตัวผม สมัยเด็กๆฝันที่จะบินได้เหมือนนก ออกไปท่องโลกกว้างไกลๆ อยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ เห็นคนอื่นได้เที่ยวได้กินสิ่งดีๆ ก็อยากที่จะได้แบบนั้นบ้าง พอโตขึ้นมาก็อยากมีการงานที่ดี มีครอบครัวที่ดีและอบอุ่นตลอดไป ซึ่งหลายท่านก็ฝันเหมือนผมใช่ไหมครับ คนเราชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์คละเคล้ากันไป ผมคิดจะยอมแพ้หลายครั้งที่เจอปัญหา แต่ก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่จากคนรอบข้างที่ให้กำลังใจเสมอ เรื่องบางอย่างที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเองในอดีต ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ เราก็ต้องยอมรับและเข้าใจมัน หลายคนเลือกที่จะเงียบมากกว่าคำอธิบายใดๆ และหลายๆคนก็รู้สึกจะโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีใครจะเข้าใจ แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปครับ เพื่อตัวเองและคนที่รอบข้างที่รักของเรา ชีวิตเราไม่ใช่เกิดมาเพื่อรอวันตาย ชีวิตเรามีค่ามากมายครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตยังไง ไม่มีใครเกิดมาแล้ว อยากที่จะเป็นคนไม่ดีครับ ตัวผมเองก็เช่นกัน คนเราที่เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อยู่ที่บุญที่ร่วมสร้างกันมา เมื่อมีวาสนา ไม่ต้องเรียกร้องถึงเวลาก็มาเจอกัน เมื่อสิ้นวาสนาก็ต้องจากกันไป รั้งอย่างไรก็ไม่อยู่ ดังนั้นตอนที่เรายังไม่จากกัน เราได้ทำดีกับคนรอบข้างของเราหรือยัง เพราะเมื่อวันนั้นมาถึง ไม่ว่าจะมีเงินหรือมีอำนาจล้นฟ้า ก็ไม่เรียกร้องกลับคืนมาได้ เมื่อจากไปแล้ว ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ ถึงจะได้พบเจอกันอีก คิดดี พูดดี ทำดี ต่อกันและกัน เพราะชีวิตนี้สั้นนัก
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.